ครับวันนี้วันที่ สิบห้า กันยา สองห้าหกสาม นะครับ วันขายวันเกิดก็ ขอพรให้ตัวเองครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับ กิจการงานการรุ่งเรืองนะครับ สวัสดีครับ
Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวหนึ่งเนาะครับเนาะแมลงทอดคู่ชีวิต วันนี้วันที่ สิบห้า กันยายนเนาะครับเนาะสองห้าหกสาม เป็นวันคล้ายวันเกิดเจ้าของกับผม สิบห้า กันยายน สองห้าสองแปด สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ครับผม ก็ วันนี้ก็บ่ได้ หยุดเนาะครับเนาะวันเกิดก็บ่ได้หยุด มาเตรียมของขายครับ ตอนนี้ก็กำลังสิปอกแตงเนาะครับเนาะ ปอกแตง ปอกแตงเตรียมไปขายลูกชิ้นมาแรงครับ ครับผมเดี๋ยว มาเมืองครับผมกำลังปอกแตง สีชีวิตวันเกิดครับวันนี้ แตง ปอกไปขายมาแรงนะครับเนาะ ปอกไป ขายไอ้อยู่ หน้าทองรอครับ หน้าทองรอห้าห้า ฮิปฮอปมิวสิกครับ พบกันได้ทุกวันนะครับหยุดหยุดหมู่บ้านครับก็เลยมื้อนี้ก็เลยบ่ได้หยุดวันเกิด เพราะว่า คือว่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ความจนมันน่ากลัวครับมันก็ต้องสู้ดิ้นรนไปครับ ครับปอกแตงครับ ครับตอนนี้แฟนมันเตรียมแมลงเตรียมหยังเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ปอกแตงนี่แหละครับก็เผ็ด ตอนนี้ก็เตรียมแมลงเรียบร้อยครับ แพ็คใส่กล่องไปขายหนามิก หนามิกสาขาหนึ่งนำครับ หนาทองรอนำ ขายสองหม่องครับ ปอกไปเรื่อยๆครับ ตะกร้าหนึ่ง <laughs> บุฟเฟ่พักครับ เอาให้ลูกค้าจู้ใจเนาะครับเนาะ ความสุขลูกค้าก็ซ้ำความสุขพ่อค้าละครับ ครับ กำไรเล็กๆน้อยๆครับเสิร์ฟความอร่อยให้ทุกมื้อ ปอกแตงเนาะไก่แล้วละครับเหลืออยู่หน่วยสองหน่วย เดี๋ยวจะพาไปเมืองของที่เตรียมไว้นะครับเพื่อนไปขายแมลงครับ ว่ามีอย่างแน่เนาะครับเนาะ ปอกแตงแล้วกันครับเดี๋ยวพาไปเมืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวหน่วยสุดท้ายครับ อ่าเรียบร้อยครับลูกสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย นี่ครับเอากับจังน้อยกับแพ็คแพ็คใส่ถุงครับ เพราะว่าตัวเปีย เขาจะหั่นให้ลูกค้าเนาะแมลง แพ็คใส่ถุงใส่เย็นไว้ครับสามหอดมาเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไป เบิ่ง เอ่อของที่เตรียมไว้เนาะครับเนาะของที่เสร็จแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือ ของที่เตรียมไว้แล้วเนาะครับเนาะแพ็คเรียบร้อยมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นผักครับผมอยู่ในตู้น้ำแข็งถังน้ำแข็งเฮาเนาะ พ่อแม่พี่น้องแมลงกับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับน้ำจิ้มรสเด็ด อ่ะเดี๋ยวพาไปเมือง เมืองไอ้แม่บ้านเพิ่นทอดใบมะกรูดเนาะครับเนาะ น้ำมันเนาะครับเนาะ น้ำมันเลย อ่ะนี่เฮาทอดเสร็จแล้วเนาะครับเนาะเฮามาพักซับน้ำมันไว้เนาะครับเนาะ แล้วเฮาก็ปรุงด้วยรสดีครับ ก็ใส่โหลไว้ ครับผม ตอนนี้บ่าวหนึ่งก็ได้เตรียมของเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ อ่าภารกิจต่อไปก็สิเป็นการอาบน้ำ อาบน้ำเตรียมตัวไป พา คุณภรรยากับคุณหลานเนาะครับเนาะหลานสุดที่รักไป ไปห้างครับผมไปหาหยังกินเนาะครับเนาะสิไปกินหยังกะคอยติดตามเด้อครับเด้อ ครับมาถึงร้านแล้วครับ อร่อย ไก่สิงคโปร์ครับ ครับวันนี้วันที่สิบห้า กันยาสองห้าหกสามนะครับวันคล้ายวันเกิดก็ ขอพรให้ตัวเองครับให้มีสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับกิจการงานการรุ่งเรืองนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.